เสรีพิศุทธ์อ้อนชาวระยอง อย่าลืมเบอร์ ยี่สิบห้า จะไปช่วยปราบทุจริตปิดคอร์รัปชั่น เอาภาษีมาคืนประชาชน เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย นำทีมหาเสียงในฐานะทัพหลวง ตามแชมเปญศึกเก้าทัพ กระจายแกนนำพรรคลงพื้นที่ทั่วประเทศเป็นวันที่สาม โดยวันนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ลงพื้นที่จังหวัดระยอง พร้อมกล่าวว่าวันที่เจ็ดพฤษภาคม คือวันเลือกตั้งล่วงหน้า ขอให้ประชาชนตรวจสอบสิทธิกันด้วย เพราะตอนนี้มีกระแสข่าวในหลายพื้นที่แล้วว่าอาจมีการโกงเลือกตั้ง พรรคของตนโปร่งใส หัวหน้าพรรคเดินหาคะแนนด้วยตัวเองทั่วประเทศ ชาวบ้านชาวเมืองได้เห็นตัวจริงเสียงจริงกันทั้งนั้น พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าขอคะแนนให้พรรคเบอร์ ยี่สิบห้า กับสสบัญชีรายชื่อและเบอร์ต่างๆในแต่ละเขตเลือกตั้ง ตนจะไปช่วยตั้งรัฐบาลใหม่ที่ไม่มีฝ่ายยึดอำนาจมาเกี่ยวข้อง และอย่าลืมผลงานของพรรคตนในสี่ปีที่ผ่านมาด้วยว่าปราบคนโกงไปกี่คดีแล้ว พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าหากชาวระยองเชื่อใจตน ตนจะจับโกงในหลายปีที่ผ่านมา แล้วนำเงินที่คนโกงไปมาคืนให้ประชาชน แล้วเอาคนพวกนี้เข้าคุกให้หมด ขออย่างเดียวอย่าลืมพรรคเสรีรวมไทยเท่านั้นพอ และเงินเหล่านี้จะได้ใช้ผ่านนโยบายพรรค สิบสี่ ข้อแน่นอน